สวัสดีครับเรากลับมาพบอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับฉากฆ่าตัดตอนสัตว์ประหลาดนะครับ เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ มาเริ่มอันดับที่ 8 เลยนะครับ อันดับที่ 8 นะครับสัตว์ประหลาดไซกอนนะครับ ปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเอตอนที่ 10 นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 45 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 66,000 ตันนะครับ หลังจากที่อุลตร้าแมนเอสู้กับสัตว์ประหลาดไซกอนอย่างยากลำบากแล้วนะครับ สัตว์ประหลาดไซกอนเนี่ยมันก็เลยได้พ่นควันใส่อุลตร้าแมนเอนะครับ อุลตร้าแมนเอก็เลยใช้ท่า Energy Light Spear นะครับ ใส่ปากมันนะครับทำให้มันสูญเสียจังหวะไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วอุลตร้าแมนเอก็วิ่งไปใช้ท่า อุลตร้าไนท์นะครับ ใช้มือนะครับ ฟันคอสัตว์ประหลาดไซกอนขาดเลยนะครับ ถือว่าเป็นฉากที่โหดมากนะครับ เลยได้มาอยู่อันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 7 นะครับสัตว์ประหลาดจัมโบ้คิงนะครับสัตว์ประหลาดจัมโบ้คิงเนี่ยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเอตอนที่ 52 นะครับ เป็นตอนสุดท้ายของอุลตร้าแมนเอเลยนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 59 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 55,000 ตันนะครับ หลังจากที่อุลตร้าแมนเอสู้กับสัตว์ประหลาดจัมโบ้คิงจนจะแพ้แล้วเนี่ย ก็ได้เสียงเชียร์จากเด็กๆนะครับทำให้อุลตร้าแมนเอนี่ต้องฮึดสู้ขึ้นมานะครับ ลุกขึ้นมาก็ใช้ท่า ลำแสงเมทัลเลียมนะครับ แล้วก็จบด้วยท่ากิโยตินช็อตนะครับทำให้ คอสัตว์ประหลาดจัมโบ้คิงนี่ขาดเลยนะครับ คือแบบว่า โหดมากนะครับ ฉากนี้คือแบบจะชนะก็ ชนะแบบง่ายๆเลยนะครับ อันดับที่ 6 นะครับสัตว์ประหลาดจีรอนเกนนะครับ ไม่แน่ก็อ่านว่า กรอนเคนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ ปรากฏตัวในอุลตร้าแมนแจ็คตอนที่ 27 นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 62 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 40,000 ตันนะครับ หลังจากอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าจะเสียเปรียบนะครับอุลตร้าแมนแจ็คก็เลย ใช้อุลตร้าเบลเลตเนี่ยตัดแขนมันข้างหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็สู้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนแจ็คก็ใช้จังหวะหนึ่งนะครับ ไปดึงแขนมันครับ แล้วก็ใช้อุลตร้าเบลเลสนะครับ ตัดแขนมันขาดเลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับอุลตร้าแมนแจ็คก็ได้ใช้ท่าอุลตร้าสปาร์กนะครับ ฟันคอสัตว์ประหลาด ตัวนี้ขาดเลยนะครับ แบบคอขาดเลยอะแต่ว่ามันยังไม่หลุดจากหัวนะครับอุลตร้าแมนแจ็คก็เลยใช้อุลตร้าคิกนะครับถีบหัวมันขาดเลยนะครับ ถือว่าโหดมากนะครับฉากนี้ คือแบบหัวขาดดีๆไม่ชอบนะต้องให้กระโดดถีบนะครับ เลยได้มาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ อันดับที่ 5 นะครับสัตว์ประหลาดบล็อกเคนนะครับสัตว์ประหลาดบล็อกเคนเนี่ยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเอตอนที่ 6 นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 63 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 46,000 ตันนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้ผมว่ามันแบบรูปทรงมันน่ากลัวมากเลยนะ มันเป็นแบบ ผมชอบมากสัตว์ประหลาดตัวนี้มันดูน่ากลัวดีนะครับ หลังจากที่อุลตร้าแมนเอสู้สัตว์ประหลาดบล็อกเคนไม่ได้แล้วเนี่ย พวกพี่น้องอุลตร้านะครับก็เลยแบบส่งพลังมาให้นะครับ อุลตร้าแมนเอก็เลยแบบมีพลังฮึดสู้อีกครั้งนะครับ ก็เลยใช้ท่าอุลตร้ากิโยตินนะครับเผด็จศึกสัตว์ประหลาดบล็อกเคนเลยนะครับทำให้คอแขนแล้วก็หางมันเนี่ยขาดเลยนะครับ ทีเดียว แล้วก็ตัวระเบิดตายนะครับ ก็ถือว่าแบบตอนขาดนี่มันคือแบบผมว่ามันน่ากลัวดีนะครับ ก็เลยแบบให้ได้มาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ แล้วก็มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ผมชอบด้วยแหละตัวเนี้ยมันดูน่ากลัวนะครับ อันดับที่ 4 นะครับเอเลี่ยนบันโยนะครับเอเลี่ยนบันโยเนี่ยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเลโอตอนที่ 50 นะครับส่วนสูงอยู่ที่ 1.9 ถึง 61 เมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 84 กิโลกรัมถึง 23,000 ตันนะครับสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแค่แบบมันสู้แบบลำบากนิดหน่อยนะครับหลังจากที่อุลตร้าแมนเลโอสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปสักพักนะครับอุลตร้าแมนเลโอก็ได้ใช้ท่าเลโอคิกในตำนานนะครับถีบหัวสัตว์ประหลาดบันโยเนี่ยเอเลี่ยนบันโยเนี่ย หัวแบบเละไปเลยนะครับคือระเบิดเละไปเลยอ่ะมันเหมือนแบบตัวนี้มันเป็นเหมือนเห็ดเหมือนพืชนะครับก็เลยแบบมันแบบคอไม่ขาดนะแล้วคือแบบหัวแตกระเบิด น้ำเมือกไหลออกมาเลยนะครับคือแบบถ้าสมัยเด็กๆดูนี่คือแบบเราก็คงแบบดูว่าไม่ชอบนะครับดูเหมือนแบบเป็นน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นเมือกๆอ่ะคือแบบน่ากลัวนะครับฉากนี้ก็เลยได้มาอยู่อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ Red Killer นะครับ สัตว์ประหลาด Red Killer เนี่ยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนแจ็คตอนที่ 46 นะครับส่วนสูงอยู่ที่ 50 เมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 38,000 ตันนะครับ หลังจากอุลตร้าแมนแจ็คเนี่ยโดนไอ้สัตว์ประหลาด Red Killer เนี่ยปา มีดของมันนะครับปามีดของมันมาหลายรอบมากแจ็คนี่แทบสู้ไม่ได้นะครับแจ็คก็เลยใช้อุลตร้าแส้เหวี่ยงไปจับมีดมันมานะครับก็เลย มีดมันก็เลยมาอยู่ที่อุลตร้าแมนแจ็คครับอุลตร้าแมนแจ็คก็เลยใช้มีดนั้นครับฟันกระโดดฟันคอฟันตัวมันเลยนะครับถือว่าเป็นฉากที่โหดมากนะครับเพราะตอนขาดเนี่ยตอนแรกอ่ะมันขาดแค่หัวนะครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันขาดแค่หัวสักพักหนึ่งแม่งก็แบบแยกมาเป็น2ตัวเลยครับคือผ่ากลางมาเลย ถือว่าโหดมากนะครับเห็นเนื้อแดงเลยนะครับ อันดับที่2นะครับเอเลี่ยนบ็อกหรือเอเลี่ยนบอกหรือ เอเลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเรียกมันบ็อกละกัน เอเลี่ยนบ็อกเนี่ยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเซเว่นตอนที่27นะครับส่วนสูงอยู่ที่ 2-44 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 89 กิโลกรัมถึง 21,000 ตันนะครับเอเลี่ยนบ็อกเนี่ยก็คือแบบตอนแรกมันก็เหมือนเก่งนะครับเหมือนแบบไล่ต้อนอุลตร้าแมนเซเว่นได้นะครับแต่สักพักคือแบบแม่งพลาดแบบง่ายๆเลย แม่งหันหลังไปแม่ง โดนไอซ์ลักเกอร์ปุ๊บคอขาดตายเลยคือจบแบบง่ายๆเลยนะครับคือจะแพ้ก็แพ้ง่ายเกินนะครับแต่ที่สยองก็คือมันมีแบบเหมือนฟองนะครับ เวลาคอขาดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนมีฟองแบบ ค่อยๆโผล่มาจาก ตรงช่วงคอมันนะครับก็คือแบบสยองนะครับสยองตอนเด็กๆดูก็ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นเลือดเนี่ยมันจะสยองกว่านี้นะครับ อันดับที่1นะครับสัตว์ประหลาดแบดบารอนนะครับ สัตว์ประหลาดแบดบารอนเนี่ยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนเอนะครับตอนที่33นะครับส่วนสูงอยู่ที่49 เมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 33,000 ตันนะครับ สัตว์ประหลาดตัวนี้ผมว่ามันแบบมันดูสร้างสรรค์มากเลยนะคือแบบผมชอบนะครับคือตอนแรกเนี่ยอุลตร้าแมนเอเหมือนจะสู้มันแบบไม่ได้นะครับแต่ว่าก็สู้ได้อยู่ดีครับมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็อุลตร้าแมนเอนะครับก็เลยใช้ท่า อุลตร้ากิโยตินนะครับแนวนอนนะครับตัดหัวมันขาดเลยนะครับแล้วก็ใช้ท่าอุลตร้ากิโยตินแนวตั้งนะครับทำให้ตัวมันขาดเลยนะครับแต่ตัวมันขาดคือมันไม่มีเลือดไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันมีลูกโป่งเว้ยคือลูกโป่งลอยขึ้นมาคือแบบเฮียผมว่าแม่งสร้างสรรค์มากมันดูเท่อะตอนแรกดูไกลๆมันก็เหมือนไม่ใช่ลูกโป่งหรอกแต่แบบมันก็ซูมให้ดูนะครับว่าเป็นลูกโป่งแล้วก็มีเด็ก ถูกปล่อยออกมานะครับผมว่ามันดูฉากนี้มันดูสร้างสรรค์ดีอะผมชอบนะครับถึงมันจะไม่ค่อยสยองก็เถอะก็เลยให้มาอยู่อันดับที่1เลยนะครับฉากนี้สัตว์ประหลาดแบทบารอนนะครับ อันดับพิเศษนะครับสัตว์ประหลาดซูกูนาโอนินะครับตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับคือสัตว์ประหลาดซูกูนาโอนินะครับปรากฏตัวในอุลตร้าแมนทีก้านะครับหลงมาแล้วนะครับอุลตร้าแมนยุคใหม่ของเราเอ้ยไม่ยุคใหม่เราก็ยุคเฮเซนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวแรกนะครับที่ได้มาเปิดในจัดอันดับครั้งนี้สัตว์ประหลาดซูกูนาโอนินะครับปรากฏตัวในตอนที่16นะครับของอุลตร้าแมนทีก้านะครับส่วนสูงอยู่ที่50เมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 48,000 ตันนะครับ หลังจากที่สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันไล่ต้อนอุลตร้าแมนทีก้าใช่ไหมแบบทีก้านี่คือแบบแทบสู้ไม่ได้เลยนะครับ คือมันมีดาบอะเฮียมันมีอาวุธอะมันโกงอะมันเล่นอาวุธอะ อุลตร้าแมนทีก้าก็เลยแบบใช้จังหวะหนึ่งนะครับใช้ลำแสงครับปาดหน้ามันนะครับก็คือชื่อท่าอุลตร้าเบสแคทนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านถูกเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับว่ามันเขียนว่าไง ทำให้แบบมีดมันขาดเลยนะครับแล้วก็คอมันก็ขาดไปด้วยแต่คือแบบฉากที่ทีก้ารับมีดนี่คือแบบ สุดยอดของความเท่นะครับคือเท่มากแล้วหัวขาดนี่ก็สยองอยู่นะครับ แล้วหัวมันก็ยังไม่ตายนะครับมันก็ยังมาไล่กัดทีก้าอีกนะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนทีก้ากับหน่วยกองร้อยนะครับก็ฆ่ามันจนจบนะครับเอาครับก็จบกันแล้วนะครับ การจัดอันดับของเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมก็ไม่ได้รู้มากอะไรขนาดนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ